เออจะว่าไปเดี๋ยวนี้มูลนิธิของเราอ่ะเกิดเรื่องขึ้นบ่อยๆเนาะ
ใช่
อืม
ไหนจะเรื่องแต่งงานกระทันหัน
อืม
ไหนจะเรื่องคุณหญิงไม่สบาย แล้วไหนเด็กจะโดนลักพาตัวอีกอะ
ฉันไม่เข้าใจเรื่องพินัยกรรมของคุณหญิงเลยอะ เรื่องที่ให้โอลิฟแต่งงาน ฉันเห็นว่าแกไม่ค่อยสบายอะ
เธอรู้อะไรมา ไหนเล่าให้ฉันฟังหน่อยสิ
อ๋อ จริงๆแล้วอะ เรื่องแต่งงาน เรื่องสมบัติอะไรนั่นอะ คุณหญิงแกไม่บังคับอะไรเลย
อ้าว
ฉันเห็นคุณหญิงสติไม่ค่อยดีอะ อันเนี้ยฉันรู้มาตลอด ฉันเห็นว่าเขาเข้าไปคุยอะไรกันไม่รู้สองคน เรื่องลูกชายแกอะ
เรื่องอะไรนะ
ก็เรื่องคุณหญิงที่ลูกชายเขาชอบยายโอลีฟอะ แต่เขาไม่แสดงออก
จริง จริงเหรอ ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะเนี่ย
วันๆแกไม่เคยสนใจอะไรเลยอะ
แป๊บนึงนะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ฮะ อะไรนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวรีบไปตอนนี้เลยค่ะ พวกแก ที่มูลนิธิอ่ะ เกิดเรื่องใหญ่แล้ว เงินบริจาคหายไปอ่ะ
อะไรนะ
อืม ไม่รู้ว่าใครเอาไปอ่ะแก
ฉันว่าพวกเรารีบกลับไปที่มูลนิธิกันเถอะ
นั่นสิ ไป ไปกันเถอะ
มันจะเป็นไปได้ยังไงนะ เราก็เก็บเอาไว้ในตู้เซฟนี่นะ
เราตรวจดูกล้องวงจรปิดหมดแล้วนะคะ แต่ว่ากล้องโดนรื้อปลั๊กออกหมดเลยค่ะ
อืม เมื่อวานโอลิฟบอกว่าจะไปช่วยเด็กๆใช่ไหม
ตอนแรกฉันก็คิดจะเอาไป แต่ว่าฉันเปลี่ยนใจโทรแจ้งตำรวจแทน
ถ้าอย่างนั้นดิฉันต้องเชิญตัวคนไปโรงพักแล้วล่ะค่ะ ในฐานะผู้ต้องสงสัย
เดี๋ยวก่อนครับคุณตำรวจ เงินสิบล้านนั่นน่ะผมเป็นคนเอาไปเอง
คุณฟุกครับ เล่าเหตุผลทั้งหมดให้ทุกคนฟังหน่อยครับ
ทุกคนครับ ที่ผมต้องทำแบบนี้ก็เพื่อแม่ของผม
คุณฟุกครับ
อ่ะคุณหมอคุณหมอนัดผมมาวันนี้มีอะไรเหรอครับ
ผลการตรวจของคุณหญิงครับ ถ้าคุณหญิงไม่ได้รับการรักษาโดยเร็ว คุณหญิงอาจจะอยู่ได้อีกไม่นานครับ
สิ่งนี้คงเป็นสิ่งสุดท้ายที่จะช่วยแม่ผมได้
ที่สมการความรักต้องทำยังไง